โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Reborn เหมือนเดิม อี พี ที่สองแล้วจ้า เพิ่มเติม <laughs> โอเค อี พี นี้ผมรู้แล้วผมจะเล่นตัวอะไร นี่ดีกว่า เอนโดซัง อะไรนะ มันชื่อเต็มใช่ไหมเอนโดซังคาวา ryohei ปะเออ อันนี้ อ่า ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือ One Punch Man นั่นเอง <laughs> One Punch Man ยังไง เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เอ่อ ต้องเจอ ไอ้ลิงนี่ปะ ขอแบบตัวตัวแล้วกัน ryohei มัน มันไม่ได้เป็นตัว เขาเรียกอะไร ตัวโกงเหมือนพาโม อี พี ที่แล้วอะ <coughs> อี พี ที่แล้วพาโมมันเก่ง มันเก่งเกิน โอเค เอ้ย แหวนผิด ผิดปะเนี่ย แหวนผิดวง ไอ้บ้าเอ้ย มันต้องเป็นท่าแสงนะ ryohei อะ โอเค เดี๋ยวหาอาวุธกล่องกันแล้วกันนะ ryohei ต้องเล่นอาวุธกล่องนะครับ ไม่เล่นก็ ไม่ไหว สองกล่องเลยแล้วกัน พอดีเหมาสอง ไอ้นี่มัน มันธาตุอะไรวะ ผม ผมลืมแล้ววะ เอาเป็นสายฟ้าให้มันแล้วกันนะ น่าจะเป็นสายฟ้าแหละมั้ง อาวุธกล่องเหมือนกัน เราไม่เอาเปรียบอยู่แล้ว อ่า อ่ะ สายฟ้านี่ เอ้ย อันนี้ดีกว่า ไม่รู้มันคืออะไร ผมก็อ่านญี่ปุ่นไม่ออกเหมือนกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเอา เอาเป็นแมป แมปนี้แล้วกันอ่ะ แบบนี้แหละ มาหาเกมแรก ระหว่าง
なに、すぐに終わらせてやるさ。
ryohei กับอะไรอะ ที แซด อาร์ ล่ะ นี่ชื่อมึงเหรอเนี่ย
バトルスタート。
มาเจอกันหน่อย โหเลือดเก้าสิบเลยค่อนข้างอึดนะ ryohei อันนี้ชาร์จหมัดก่อน
お前から潰してやる。
โอ้ยโอ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้ คือ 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 เดี๋ยว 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 รำคาญนะเนี่ย น่ารำคาญนะเนี่ยแบบเนี้ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ขาตาย เดี๋ยว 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 แป๊บนึง ผมต้อง มึงต้องโดนกูแล้วแหละ มึงต้องโดนกูแล้วแหละ นี่ไง เอาไว้หมัดยับไปหนึ่งดอก ดอท ดอท โอเค เดี๋ยวผมชาร์จหมัดก่อน หมัดเดียวตายนะ ถ้าโดนหมัดนี้เข้าไปอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันโดนแน่ เดี๋ยวมันต้องโดน เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้อ๋อ เดี๋ยว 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 เอานี้ไปอีก เฮ้ย โห stamina ไม่จำกัดอ่ะ เฮ้ย ถ้าแสงมันเก่งขนาด เออ เฮ้ย หมัดเดียว หุ้ย เกือบโดน ขอหมัดเดียวเท่านั้น เฮ้ย ขอชาร์จหน่อย พี่ขอชาร์จ ไอ้น้อง ขอหมัดเดียว ขอหมัดเดียวจริง บอกเลยว่าขอหมัดเดียว ขอหมัดเดียว ขอหมัดเดียวมันไม่ให้วะ ไอ้นี่มันคล่องว่ะ คล่อง คล่องจริง เอ้ย โอ้ ยับแป้ง หมัดยับ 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอเวลานอก ขอเวลานอก ชาร์จก่อน ชาร์จ เฮ้ย เร็วๆ รีบชาร์จเร็ว อ้อ คือถ้าได้หมัดเดียวนะจบเลยฮึบฮึบฮึบหลบหลบหลบไม่ต้องรอจังหวะที่มันตีอ่ะโอเคตีตี ไม่ตีอ่ะ เฮ้ยตีหน่อยนะโดนโดนนะ <laughs> โคตรแรงหมัดเดียว
そこまでだ。よくやったぞ。
โอเคครับมาเกมที่สองระหว่าง ryohei กับดีโน่นะ รุ่นพี่ของซึนะ
バトルスタート。
เกมที่แล้วนี่หมัดเดียวจบเลยเกมนี้เดี๋ยวดูว่าจะทำได้ไหม วันพันนะบอกเลย <laughs> โคตรเก่งโอ้ยชาร์จชาร์จยาวอ่ะแล้วมันปลายนี่มาว่ะฮึบโดด โดด ยังไง
ここまで。
<laughs> โคตรแรงเลย
よくやったぞ。
โอเคมาเกมที่สาม ryohei เจอกับซันซัสนะเกมนี้น่าจะตึงมืออยู่
バトルスタート。
มา เริ่มกันเลย เกมนี้น่าจะตึงมืออยู่เพราะว่าศัตรูนี่ไงศัตรูเป็นศัตรูระยะไกลมันไม่ให้ผมชาร์จแน่นอน แต่ว่าผมก็หามุมชาร์จจนได้ไงเฮ้ยเร็ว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  ยังไงยังไงเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องหลบอุกกาบาตก่อน เปิดกล่องก่อน อ๋อกล่องนี้มันเป็นกล่องเพิ่มเลือดเหรอโคตรแจ๋วเลยว่ะส่วนนี้เป็นกล่อง stamina นะเฮ้ยโอ้โหเกือบละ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 เกือบ <laughs> อีกนี่แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไหนๆเราก็ stamina ไม่จำกัดละเล่นดีกว่าฮึบ ไม่ ไม่โดนเลยเว้ยมันเก่งจัดเนี่ยเห็นปะ ระดับ S มันเก่งมากเฮ้ย บ้าเอ้ยกล่องหมดว่ะโอ้กล่อง stamina ใช้ได้แค่รอบเดียวเองเหรอ โอ้ โอเคถูกแล้วถ้ามันใช้ได้บ่อยๆมันก็โกโอ้โหโกงไป เฮ้ยเห็นไหมฮึบฮึบฮึบ เอาโดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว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 มึงมึงรอกูแป๊บหนึ่ง <laughs> มึงรอกูแป๊บหนึ่ง บอกเลยว่าวันพันแมนแต่ผมสามารถเพิ่มเลือดได้เรื่อยๆว่ะเอาโดนนะโดนโดนนะโดนโดนโดนนะไม่ไม่โดนว่ะ เฮ้ยนี่มันเก่งว่ะ เฟี้ยวว่ะขอเพิ่มเลือดก่อนแล้วกันไอ้น้อง ทั้งวันอ่ะบอกเลยเฮ้ยเอาโดนโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โดนแยบไปดิ ชาร์จป่ะ โอ้ stamina ใช้ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ มาดิมาดิมาดิขอมาเดียวขอมาเดียวเอาโดนโดนโอ้ยไม่ไม่นี่รอบรอบนี้เอาเรื่องอยู่รอบนี้นานอยู่เนี่ย stamina หมดว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหาจุดชาร์จกันอ่าโดน ชาร์จก่อน เย้ยผมว่านะ ryohei อะโกงกว่าพาโมอีก <coughs> เสียง ไม่ต่อยหรอกรู้นะ ฮึบฮึบยังไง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  เอาดิมาดิตีดิตีดิตีพี่น้อง <laughs> น้องน้องมันตีพี่ดิเร็ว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  เฮ้ยไอ้จุ๊บนั่นนั่นนั่นไอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บตึกตึกอ๋อ ยังไงยังไงยิงยิงยิงอ๋อ มาดิยอมยอมโดนยอมโดนเฮ้ยไอ้นี่หัว
そこまでだ。
โคตรแรงทุกคน
よくやったぞ。
โอเค <laughs> ผมเจอผมเจอตัวที่สามารถปราบพาโมได้ละ เดี๋ยว เอ่อ เกมหน้าอาจจะเล่นตัวอื่นบ้างนะ เดี๋ยวอาจจะจับตัวนี้มาเจอพาโมสักตานะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ gameplay อ่า ryohei นะ โคตรเก่ง ผมนึกว่าตอนแรกนึกว่าเนี่ย นึกว่าพาโมโกงที่สุดในเกมละ ryohei แม่งโกงกว่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ